ตัวกระโดดออกแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มมงฝ่าเก็บเราชั่วโมง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วไปรถไปรถไปรถมาหลายแล้ว
ดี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 
ให้แบงไปเลยไม่ให้แบงมันขึ้นไปหาเจ้าแล้วไม่ให้แบง
ดีด้วย
มันหลายมันหลายไปเลยพารับออกก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าต่อก่อนอย่าเฝ้าต่อก่อนพารับแบงตัวขึ้นไปหอขึ้นไปอย่างคนนะ แบงมันน้ำตัวนะแบง มึงก็สวนแม่แบงสวย สวนมันไห่กันแบงสวยมันกระเสือบักแบงบ่หนารอดนะพารับ
เฮีย
ยาวๆไปยาวๆไปจุกแบบดิจิตอลจุกแล้วโกกเผาไป
เอ้ยมีตัวมันคอย
สวนมันได้แบงสวนมันได้หมอ สวนไอ้มันไห่ละเปียงกันอีห่าเนี่ย ใจเย็นนะไปน้ำโกกเผาไปจุกแบบดิจิตอลไป สวยไหวหมอไหวไหว ไหวยังไงก็ไหวยาวๆไปยาวๆไป ลงไปทะเลบุเนาะ สวย จังไหนมันก็เลียนมันอยู่แล้วแหละบางที ตายไปเด้โล่งโพดแล้วน้ำลือบ่แบงสวย บ่เก่ามันบ่เก่งมันบ่เก่งบ่เห็นบ่เก่ง แต่มันนำมาซื้อมันบ่เก่งแบง สวยเกียบตายแบงไปเอาแลนเลยแบงสูบซ้ายไปแล้วแบง ไกลแล้วไกลแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวมันนำ <laughs> ข้างน้ำเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยมันจังไหนวะบักเนี่ยเอาไปแบงอีกโล่งๆนี่แบงสแนปซ้ายสแนปซ้ายยิงมันจังหน่อยเนี่ย บักควยดิโอ๊ตเธอมาโอ้ยบักควยเอ้ยบักควยเอ้ยโอ้ยบักซัวเอ้ยมึงก็ซัวโคตรเบียมึงเนี่ยเว้ยมึงก็ซัวเลยบักเนี่ย
ให้กั้นให้กั้น
โอ้ยมึงก็ซัวโคตรปวดโคตรเมียงซัวโพดบักฮาเนี่ย โอ้มันคนนี่อย่างมาซัวซัวเนี่ย
ตัวมันเป็นปอบ
เออ
อีหยังมันนำไปเพิ่นบ่
เออแมงน้ำ
แม็กซัวซัว
มันนำเจ้าไปบ่
เออมันน้ำห่อนเลย
ถึกสวนสองสามบาทตายโอ้ป่าเอ้ย
โอ้
ทำท่านั่งเกิดมา
เฮีย แม่งน้ำข้างน้ำเนี่ยเว้ยโอ้ มันก็ซัวก็นี่ยังมาซัว
อันแห้งแรงมันแห้งในใจนะซุปปอบนี่
เออ โอ้
ของมึงนี่เป็นตาหลายแต่ว่า
ของหลายแห้งอยู่นี่